ตอนนี้ บรรยากาศน้ำท่วมแต่ว่า คนในพื้นที่อย่างพี่ตั้มบอกว่าแต่ก่อนนี้ท่วมไปหมดเลยถนนแถวนี้ท่วมหมดไม่สามารถรถไม่สามารถผ่านมาได้อยู่
รถเล็ก
รถเล็กผ่านได้แต่รถใหญ่ผ่านได้แต่รถเล็กผ่านไม่ได้ นะครับเส้นนี้ แต่ว่าน้ำได้ลงไปใน
รถ
ลดลงไปในระดับหนึ่ง
ถึงปิ่มถนน
แต่ว่ายังปิ่มถนนอยู่ เนี่ย ปิ่มเลย มันเป็นน้ำแอ่ง ที่มันไม่ใช่น้ำโขง ที่มันไม่ใช่น้ำโขงมันไม่สามารถ
ล้นมาจากห้วยหลวง
ลด ไม่สามารถลดเหมือน
ห้วยหลวงได้เอ้ยน้ำโขง
น้ำโขงที่ท่วมมา
ทางเกษียณ
ตอนนี้เราถึง หน้าทางเข้านะครับ ซึ่งจะจอดรถ นำขบวนตรวจการไว้ก่อน เพราะว่า ในพื้นที่เนี่ย ทางคนในพื้นที่บอกว่าไม่สามารถเข้าได้ต้อง คันใหญ่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ที่รถคันใหญ่ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเข้าในพื้นที่นะครับ ความสูงมาพ่อ ความสูงมาครับ
น้ำแค่นี้เลยนี่ไอ้ทางน้ำนะครับประมาณ70-80
โอ้
เซน
70-80 เซนตอนนี้ก็ยังสูงอยู่ใช่ไหมครับ
ครับมาลดมา1 เซนนะก็น่าจะลด
ลดมา 1 เซนดิ
แม่นแม่นแม่นนั่นแหละ
โอ้ได้รถเราไปสบาย
แต่ว่าน้ำมันเชี่ยวนะน้ำมันไหล
น้ำมันเชี่ยว
ครับน้ำมันไหลเชี่ยว
ตอนนี้ ประชาชนได้เอานำรถมาจอดไว้ข้างทางนะครับตอนนี้น้ำท่วม ตอนนี้เดี๋ยวรับ ประชาชนเข้าในบ้านด้วยครับ มีแผลไปอีกบ่ครับ
วันนี้เราก็ มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ
แต่พยายามจับอันนี้เล็ก
ครับตอนนี้ เรากำลังลงพื้นที่นะครับน้ำท่วม
อย่าเบียดซ้ายมากเด้อ
เบียดขวากับเบียดรถเขาดิพี่
มันหิมเกิน ก็มีเข้าได้ก็มีแค่เรือพอแล้วก็รถหกล้อใหญ่เท่านั้นนะแต่ก็ไม่ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เสี่ยงเข้ามานะครับเนื่องเห็นทางพอว่าถนนพังด้วย มีถนนทรุด นะครับตอนนี้ทางกองร้อยอาสารักษาดินแดนกำลังเข้าพื้นที่บ้านดงบัง ตำบลนาหนังทางตอนนี้ทางกองร้อยอาสารักษาดินแดนได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายครับท่านสมภพสมิตาสิริ มอบหมายให้ ปลัดจังหวัดท่านประทีป อุ่ยเจริญ มอบหมายให้พวกเรานำถุงยังชีพ จำนวนร้อยกว่าแพ็คและก็น้ำดื่มอีกเกือบ ประมาณเหลืออีก400กว่าแพ็คมอบหมายให้ มามอบถุงยังชีพให้ บ้านดงบังตำบลนาหนัง ตอนนี้ น้ำลึกมากเลยครับตอนนี้
ลึกมาก
น่าจะอยู่ประมาณเกือบ ไม่ต่ำกว่า 60-70 เซนได้ครับตอนนี้ครับ ถ้ามองจากสายตาตอนนี้ รถเล็กไม่สามารถสัญจรเข้ามาได้เลยจริงๆ
รถใหญ่ด้วย
ตอนนี้ครับเรานำถุงยังชีพเข้าหาหมู่บ้านบ้านดงบัง เดี๋ยวรอรับได้เลยครับ
ประมาณนักแข่งครับตอนนี้ เนี่ยครับ
ผมขอนะครับผมจะยากมาก โอ้ย ปลากระได ลูกน้ำโขงย่านน้ำแกง
น้ำผงว่าย่านอยู่ดิ
น้ำโขงก็ย่านน้ำแกง
สูงบ่สูงบ่ครับ โอ้
แป๊บนึงไปกลับรถก่อน
เดี๋ยวย้ายใส่คันนี้ได้ป่ะครับ
ได้ค่ะไปไม่ได้
รถ ครับตอนนี้ เจออุปสรรค รถ
อย่างเดียวที่เขาออกได้ตอนนี้
ถน นชำรุดนะครับตอนนี้ไม่สามารถ
เห็นตอนนี้ทาง
รถเราเข้าไปได้น่าจะได้นั่งรถอีแท็กคันเมื่อกี้ไป
ใช่ครับ ตอนนี้ชาวบ้านแจ้งว่าถนนพัง
แม่นมาครับอันนี้เป็นรถรับส่งมาครับ
เราไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้
เอาเวลาเขาจะไปพุ่นกัน
ครับ
ตาม
น่าจะคงต้องใช้รถ
เดี๋ยว เข้าไปกลับรถก่อนเดี๋ยวเราจะ
ไถของชาวบ้าน
คนมีบริการตลอดใช่ไหมครับ
ย้าย ถุงยังชีพพวกนี้นะครับกับน้ำดื่มเนี่ย
24 ชั่วโมงไหม
ขึ้นรถและเรือ ไปแจกที่ชาวบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ
แฮกมาอยู่แฮกจากไว้ไปเรื่องอันนี้
เพราะว่าตอนนี้เราเองก็ไม่ใช่คนพื้นที่นะครับเราเลยไม่แน่ใจว่าข้างหน้าน่ะ
ขี่เรือเลยใช่ไหม
ลึกขนาดไหนแล้วมีทางชำรุดอะไรประมาณไหน
ลงไหมพี่หนุ่ม
ลงไปดูก็ได้
ลงไปดู
ตอนนี้เราคงต้องลงเดินแล้วครับ
แอดลงมาแอด
โอ้โห น้ำถือว่าไหลแรงด้วยครับตอนนี้ครับ ตอนนี้
ถ้าไม่ได้ก็ต้อง มีตรงนี้ตรงเดียว เนี่ยแผ่นเหล็กผมวางอยู่นั่นน่ะ
อยู่ เราลงมาสำรวจ
กำลังจะแก้ไข
ทางก่อนนะครับ
นั่นเราว่าได้แล้วเนี่ย เข้ามา
โอ้โห
โอ้ตรงนี้สุดตรงนี้สุดตรงนี้
เนี่ยตรงนี้
ตอนนี้ถนนสุด
ตรงนี้เลยนี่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 
ทีนี้ถ้าเราคว่ำเนี่ยถ้าเราคว่ำก็คว่ำเหยียบนี่เลย
ตอนนี้ถนน
นี่ครับตัวนี้ถนนเฮ้ยระวัง หลุม
ลึกเลยใช่ไหม
ลึก นี่ครับถนนตรงนี้ สุด
โอ้
เดี๋ยวทางทีม ทหารจะเอาแผ่นเหล็กมาลอง
ถ้าจะเหยียบฝั่งซ้ายเอาล้อหนึ่งเหยียบฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งทางเนี้ย เนี่ยฝั่งทางเนี้ยกลัวว่ามันจะหักลงไปอีกเพราะว่ามันมีปูนแค่นั้น
อืมใช่ใช่ครับใช่
แล้วอีกล้อหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ได้เนี่ยแผ่นเหล็กผมอยู่นั่นอยู่ แผ่นเหล็กผมมีอยู่นั่นอยู่
ตรงนี้มันเป็นท่อเลย
ไม่ท่ออยู่นู่นท่ออยู่นู่นครับ
ไว้นี่บ่
ท่ออยู่ข้างหลังครับ
เนี่ยตรงนี้มัน
ตัวนี้เป็นหลุมบ่
แม่น
ท่ออยู่ข้างหลังครับ
อันนี้
ดูแนวนั้นได้ดูแนวนั้นได้
นี่
ต้องการระยะรอวิทย์
บ่ได้ตรงนั้นน่ะตรงเลยเส้นเหลืองไปเขาบ่ฮู้ว่ามันเป็นโค้ง
เวียด เป็นครับ
ขนาดไหน
เป็นครับถึงนี่ครับ
เพราะนั้น เขาแล่นความเอาเลย
ถึงนี่ครับ
พี่เบียดพี่ไหน
มั่นใจพอ
เบียดเส้นพี่เลย
เมื่อวานนี่บิ๊กฟุตนี่คันนึงเนี่ยเอียงไปแล้วนะมันวิ่งมาส่งของรอบเย็นน่ะ
เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยยืนเนี่ยมันยุบยุบยุบเลยนะตอนนี้เนี่ย
ยุบแล้วยุบแล้วยุบแล้วไม่เป็นไรมันมีไหลอยู่ตรงนู้นครับแต่ผมกลัวว่า
อะไร
ครับตอนนี้ประสบปัญหาต้องถอยรถออกไปที่
อันระวังข้อเยี่ยมเด้อ
ด้านหน้านะครับเพื่อขนย้ายถุงยังชีพและน้ำดื่มนะครับใส่รถ
ถอยหลังไก่โบกมือเลี้ยว 300 ตรงนี้บ่
แต๊กๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เจอปัญหา
500ครับผมยาง ตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้วแต่ว่าผมเห็นนี่แล้วผมก็มา
เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าครับตรงเนี้ย
น่าจะได้เดินแนว
มันมีถุงทราย
ไม่ตรงนั้นเมตรหนึ่งนั่นน่ะ
เป็นหลุมขนาดใหญ่
ต้นสำฉาน่ะเมตรหนึ่งนะครับน่ะ
เป็นหลุมขนาดใหญ่เลยครับแล้วก็มี
อันนั้นเมตรหนึ่งนั่นน่ะ
ทางพี่ๆทหารเขา
ไม่ในต้นสำฉาจุดเดียวนะเมตรหนึ่งต่ำสุดครับ
นำเหล็ก แผ่นเหล็กหนาประมาณ9
มันเป็น
มิลนะครับเพื่อที่มาปิดถนน
ว่านี่มานี่ยืนมองนี่นะ
ไว้ชั่วคราวก่อนตอนนี้รถใหญ่ไม่สามารถ เข้ามาได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะนำ
แต่วันนี้ครับถ้าไปมันพักออก
ถุงทรายมาเพิ่มอีก นะครับ ตอนนี้
โบกมือให้แล้ว
เราต้องกลับ ไปหน้าปากซอยนะครับเพื่อที่จะขนย้ายสิ่งของออกก่อนนะครับ
เอาโทรศัพท์ไปน้ำ
ไปทางไหนวะ
แต่
หน้ามาลง
สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็คือ รถยักษ์ขาวเรานะครับไม่สามารถ ผ่านทางได้นะครับ เพราะว่ามี ทางชำรุดอยู่ด้านหน้าไม่สามารถไปต่อได้ ก็เลยจะ ลำเลียง ผ่านรถไถนะครับ รถไถของชาวบ้านนะครับ เข้าไปแทน ครับ
เรียงใส่รถอีแต๊ก
เขียนแล้วใส่เสียผิด
ลำเลียงใส่รถอีแต๊กครับแล้วก็จะกลับ
นะครับความลึกของระดับน้ำใน ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ น่าจะประมาณ50 40 ถึง 50 เซนได้นะครับ
เหมือนจะไม่เห็นคอมเมนต์เลย แล้วเราค่อยตามไป บอครับอันถนนมันพัง
รถไถเพิ่นก็ยังบ่ให้ผ่านให้ซ่อม
ถนนมันพังครับ มันหลุบลงไปข้างล่างทีนออกเบิดเลย อันนี้นะครับ การลำเลียง ชาวบ้านนะครับเข้าหมู่บ้านเพราะว่ารถ เราไม่สามารถผ่านได้นะครับ
เราเข้าไปแต่ว่าถนนไม่สามารถ เลยบอกว่าผมน่าจะได้ลง
กระเป๋าถอดครับกระเป๋าถอด
ไปลงแน่นอนหรอน้องเอ้ย มาซอยกัน โอ้แฮก
หิวเข่าเลยนะ หิว
ทำไมผมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ไม่รู้ได้ใช้
เขาเศร้านี้ได้กินแล้วเหรอเบิ้งเรามือ
บอกว่าที่ออกมาหาเวลาก็เห็นขี้
พัดเลยครับพัดเลย
เรื่อยๆไป
ติดรถไปไม่หลบปุ๊บเลย ตอนนี้
หมดแล้วเนาะ
บางส่วนก็ต้องนั่งรถ แทรกเตอร์แบบนี้เข้าไปนะครับ
จัดกระตุงรุ่นพี่
เอาของเข้าไปก็ได้อันนี้นะ
เด็กนะครับ
โอ้ห่อนบ่ไหลอีลานะ
มีคนดับอยู่แล้ว
ว่าไงครับเล็ก
ก็ ร้อนครับร้อนแต่ ก็สุดยอดครับวันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ครับ
ได้ลงพื้นที่ของจริง
ใช่ครับ
หลังจากไม่ได้ลงมาสักพักใหญ่ๆเพราะว่าทีมงาน
ๆครับสักพักใหญ่ครับ
ทั้งเราเป็นศูนย์ใหญ่นะครับต้องได้ นำเลียงถุงยังชีพแพ็ค ขนมาจากที่ต่าง
ๆเข้ามาวัน
แล้วก็เข้ามานี่
2-3 พันถุง
2-3 พันถุงได้น้ำเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ 2-3 พันแพ็คได้นะครับ นั่งไหมล่ะแกน
ไม่เอาแค่นี้มันก็แฉะแล้ว
ลงพื้นที่จริงครับตอนนี้ จากผู้ช่วยเหลือเกือบ
กลายเป็นผู้ประสบภัย
<laughs> เกือบเป็นผู้ประสบภัยแล้วตอนนี้ต้องถอยคืนเปลี่ยนรถครับตอนนี้ คงต้องใช้รถไถชาวบ้าน ใส่ม็อก ใส่คนของถุงยังชีพครับ เพื่อ เข้าไปในหมู่บ้านดงบัง เพราะเนื่องจากถนน ชำรุดพังเสียหายเยอะครับ รถหนักไม่สามารถเข้าได้ ตอนนี้เราเลยต้อง ลุยน้ำ เพื่อ เป็นแนวให้รถหกล้อครับ ลุยกันต่อครับพวกเราลุยกันต่อ เรายังไหวครับ ข้างหน้าก็ เดินลุยน้ำ ตอนนี้ชาวบ้านไม่สามารถเข้าไปได้เลย มีแค่เรือปภที่สามารถเข้าไปได้ น้ำท่วม นานเกือบจะเข้าน่าจะเข้าเกือบเดือนที่2ได้แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้มันเป็นน้ำ
น่าเป็นน้ำห้วยน้ำแข็ง
มันมาจากไอ้มันมาจากห้วยไหนนะพี่ตั้ม
ห้วยหลวง
ห้วยหลวง
แต่ตอนนี้ห้วยหลวงเราก็เริ่มระบายเปิดประตูระบายน้ำได้แล้ว
มาจากเขื่อนห้วยหลวงจังหวัดอุดร
น้ำเราก็เริ่มระบายได้จากห้วยหลวงพลวิสัยได้แล้วเราก็เปิดประตูน้ำได้แต่ตอนนี้ยังก็มีน้ำท่วมขังเยอะ ชาวบ้านในพื้นที่ยังต้องการความช่วยเหลือ อีกเยอะเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ พวกเราเองก็ได้รับมอบหมายจาก ทางจังหวัดหนองคายที่นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านสมภพสมิตศิริ ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ ให้ชาวบ้านดงบัง ที่ได้รับความเดือดร้อน จากจะเข้าไปช่วยเหลือครับถนนพังเกือบกลายเป็นผู้ประสบภัยกันเสียเอง เราเลยต้องถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาตั้งหลักเพื่อขอรถ จากชาวบ้าน